สวัสดีครับท่านผู้ชม สี่แข้งไทยติดโผทีมยอดเยี่ยมรอบรองชนะเลิศนัดแรก ในขณะที่กองหน้าแมนยูตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทย ถึงแม้ไทยเราจะบุกไปพลิกล็อกแพ้กับฟิลิปปินส์1-2 แต่ล่าสุดสี่แข้งไทยฟอร์มดี ติดโผทีมยอดเยี่ยมอาเซียนคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก ประกอบไปด้วยแพทริก กุสตาฟสัน สุภโชค สารชาติ พีรดล ฉ่ำรัศมี และศุภนันท์ บุรีรัตน์ โดยมีเวียดนามติดทีมยอดเยี่ยมมากที่สุดถึง 5 ราย ส่วนฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ชาติละ 1 ราย และที่สำคัญเหงียนซวนซอน หรือราฟาเอลสันกองหน้าตัวโอนของทีมชาติเวียดนาม ติดทีมยอดเยี่ยม 2 นัดติดต่อกัน โดยไทยเราจะเล่นรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 กับฟิลิปปินส์ในวันที่ 30 ธันวานี้ 3 ปัญหาที่ไทยเราต้องเร่งแก้ไขด่วน ก่อนที่จะพบกับฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้ โดยไทยเราเตรียมชี้ชะตากับฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่นัดแรกบุกไปพลิกล็อกพลาดท่าแพ้กับฟิลิปปินส์1-2 3 สิ่งที่ทางมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยต้องเร่งแก้ไขด่วน สิ่งแรกคือการเสียประตูจากลูกยิงไกล ซึ่ง 2 เกมที่ไทยเราเสียประตูให้กับคู่แข่ง สิงคโปร์และฟิลิปปินส์มาจากลูกส่องไกลทั้งนั้น สิ่งที่ 2 ที่ไทยเราต้องแก้ไขด่วนคือ การป้องกันลูกกลางอากาศ หลังจากนัดล่าสุดไทยเราถึงขั้นแพ้กับตากาล็อก หลังจากโดนโจมตีลูกกลางอากาศนาทีบาป และสิ่งที่ 3 ที่ทีมชาติไทยต้องเร่งแก้ไขด่วนคือ การโดนคู่แข่งออกนำไปก่อน ซึ่ง 3 นัดหลังสุดไทยโดนคู่แข่งออกนำไปก่อนทุกครั้ง ซึ่งนัดนี้หากไทยเราโดนฟิลิปปินส์ออกนำไปก่อน จะเป็นงานยากถึง 2 เท่า และมาซาทาดะ อิชิอิต้องเร่งแก้ไขด่วนกับตำแหน่งที่ยังไม่ลงตัว คือแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็ก ตำแหน่งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กนับตั้งแต่นัดแรกที่ไทยเราพบกับติมอร์เลสเต เป็นตำแหน่งที่ไทยเรายังไม่ลงตัวที่สุด โดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้าย นัดล่าสุดต้องโยกนิโคลัส มิเคลสันไปยืนเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้าย เดาใจมาซาทาดะ อิชิอิ 11 ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามพบกับทางฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้ ผู้รักษาประตูยังคงเป็นปฏิวัติคำไหม แผงแบ็กโฟร์ประกอบไปด้วยนิโคลัส มิเคลสัน โจนาธาน เข็มดี พรรษา เหมวิบูลย์ และทิตาธร อักษรศรี กองกลางตัวรับ 2 คนเป็นวีรเทพ ป้อมพันธ์คอยบัญชาเกมร่วมกับวิลเลียม แวนเดอร์เชอร์ โดยมีเบน เดวิสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก สามประสานแดนหน้า ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา สุภโชค สารชาติ และแพทริก กุสตาฟสัน และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าครั้งนี้พอจะอัดฟิลิปปินส์เกิน 2 เม็ดหรือไม่ ด่วนกองหน้าแมนยูตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยชุด U17 มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลได้ปิดดีลลูกครึ่งไทยเวลส์เด็กเทพจากแมนยูเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติไทยลุยศึก U17 ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบีย โดยทางสมาคมฟุตบอลได้ติดต่อทาบทามซิลวา เม็กเซสกองหน้าลูกครึ่งไทยเวลส์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุด U17 เพื่อเตรียมทีมลุยศึก AFC U17 เอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบีย โดยจะคัดเอา 8 ทีมตัวแทนทวีปเอเชีย ไปเยาวชนโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ปัจจุบันซิลวา เม็กเซสอายุเพียง 15 ปี แต่สูงถึง 190 เซนติเมตร เป็นนักเตะลูกครึ่งไทยเวลส์เล่นตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีก โดยทางซิลวา เม็กเซสมีคุณแม่เป็นชาวนครสวรรค์ โดยทางซิลวา เม็กเซสเริ่มต้นค้าแข่งกับอะคาเดมี่ของอิปสวิชทาวน์ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุ่นเดียวกับคาย รูนี่ ลูกชายของเวย์น รูนี่ ตำนานกองหน้าแมนยู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหลังไทยยำตากะล็อกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ